เดี๋ยวเปิดเพลงให้
บอยบอยที่จะชอบ
สวัสดีครับ
ลึกลับ
สวัสดีแปดหมื่นคนดูนะครับผม อยู่กับรายการ
ไวจัง
ตามล่า
หา
หาคนดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ Hi hello hello
อัพซอ
สวัสดีครับ เจ็ดสิบเจ็ดคนดูเก้าสิบสามแล้ว ร้อยหนึ่งแล้วฮะ สวัสดีนะครับผม อขออนุญาตเปิดแมสแล้วกัน
อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็ วันนี้นะครับ ได้ไป ได้ไปสถานที่ที่กิจกรรมวันเกิดของเจษนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับผมโปรเจกต์
โปรเจกต์โปรเจกต์
พี่ฟุกไม่มีข่าอะไรพี่ฟุก ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอยส่งกำลังใจมาให้นะครับ ขอบคุณโปรเจกต์ดีๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ป้ายที่ Happy Birthday หรือว่าโปรเจกต์ร้านกาแฟที่ร้านกาแฟนะฮะ
อืม อืม
อยู่กับใครล่ะครับ
มา
อยู่กับตังอยู่กับเบส อยู่กับ นี่ สวัสดีร้อยสิบสองคนดูนะฮะ อ๋ออย่าอย่าเพิ่ง Happy Birthday ครับผมวันเกิดผมวันที่สามนะ
เดี๋ยวเพิ่งหาใจเย็นฮะยังยัง
วันที่สามนะครับผมวันที่สามคือวันเกิดเกิดผมนะฮะ
สามตุลานะฮะ
สามกันยา
อืม
ตอนนี้ไปไหนเหรอ ตอนนี้กำลังเดินทางไปกินข้าวนะครับผม แต่ที่ไหนก็ไม่รู้นะฮะ
ที่ตึก ที่ด่านฟ้าตึกใบหยก
ไม่ใช่วันนี้พี่ไอซ์ วันที่สามพี่วันที่สาม My birthday is is third third September not today okay
อืม
เกิดสี่กันยาเหรอฮะ Happy birthday ร่วมๆกันไปนะ
เดี๋ยวก่อนนะ
เฮ้ยเฮีย
ร่วมๆกันไป
วันเกิดเลี้ยงอะไรเหรอพี่ไอซ์ เลี้ยงตัวเองก่อนตอนเนี้ยเลี้ยงให้รอดก่อน
พุธเหรอไปถึงพุธเหรอ
ฮะ
พุธหรือพี่ไอเหรอ
พี่ไอซ์พี่ไอซ์
ไอไหน
ไอซ์ลามิด้า
อ๋อนึกว่าไอทีวี
ร้อยสามสิบคนแล้วนะฮะ
พีเตอร์
เป็นไงบ้างประทับใจอะไรบ้างเลย
เอ้าคุณโบนัสนี่ว่าพี่ไอทีวี แอบดูกันน่ะไม่ทักทายกันเลยอ่ะ
พี่ไอทีวีเจนนี่พยายามจะดูไปแล้วดู
พี่ไอทีวีคุณโบนัส อยากได้อะไรครับน้องรักแหม ผมอยากได้ดาว อาร์ วี สักยี่สิบดาวอ่ะ
เออ
คุณพาผมขึ้นสิ
ขอด้วย
อ้าวพี่นกสวัสดีครับอยู่ไหนจ๊ะ
อยู่บ้านตัวเอง
เอ่อกำลังจะไปหาพี่นกครับผม
เยอะ
รอเลยครับรอเลย
พยายามบินอยู่
รอเจอกันนะครับพี่นกอีกประมาณ
ชั่วโมงนึง
อ้าววันนี้ไม่ใช่โปรเจกต์วันเกิดเจษเหรอ
สิบห้านาที ไม่ใช่พี่ป้ายใหญ่อันนี้ของ ใครเอ่ย
แล้วเป็นไงบ้างไปวันนี้ไปสองที่ใช่ไหมที่เป็นโปรเจกต์อ่ะ
ใช่ครับวันนี้ไปสองที่ที่เป็นโปรเจกต์นะฮะ
เออ
โปรเจกต์บ้าน Jet Gallery กับบ้าน Jet Family นะครับผมขอบคุณโปรเจกต์ดีๆนะครับ ก็ไม่รู้มีอะไรจะตอบแทนยังไงนะครับ นอกจากรักแล้วก็อยู่ด้วยกันแบบนี้เป็นนานๆนะจ๊ะจุ๊บๆ
เห็นแฟนคลับทักมาบอกว่าไม่รู้ตอบแทนไงก็จ่ายค่าป้ายให้ด้วยก็ได้
<laughs>
เขาบอกเงี้ย
เอาเงินพี่บิ๊กไปก่อนแล้วกันนะฮะ
ใช่ครับพี่บิ๊กจัดการเรื่องการเงิน
อืมตังพูดเก่งนะวันนี้
ใช่ครับ
เรื่องเรื่องเงินนะฮะตังเดี๋ยวตีให้เลยนะ
แน่นอนครับยืมบ่อย
เนี่ยผมไม่เข้าใจอย่างหนึ่งว่าแบงค์ธนาทิพย์เขาจะเข้ามาดูตัวเองทำไมนะ
ชอบเลย
เขาก็อยู่บนรถเดียวกับเราแล้วนะฮะ
ไม่มีที
อืม
Dynamite please
Yeah.
อิสะ
อุ๊ย The Moment อี พี หนึ่งนะครับผม on air ใน YouTube แล้วนะฮะ ไปดูด่วนๆเลยนะครับ The Moment Sin นะครับผม ตอนนี้ลงไปแล้วนะครับ บอกเลยว่า
ใครสั่งให้คุณพูด
ก็ถ้าใครสงสัยนะครับ The Moment I Need You ซีซั่นแรกจะเป็น
ไม่ไม่เขาถามไม่ได้แบบไม่ได้บัฟ
จะเป็นการเจอกันนะฮะเป็นการเจอกันระหว่างเมย์กับบอกส่วน The Moment Sin เนี่ย
เบกับหมอก
เป็น เปกับหมอก ก็ถูกแล้วป่ะ
เอาอะไรเขาขอไปได้ไหม
แล้วก็ The The Moment Sin นะครับ จะเป็นการที่สองคนนี้ได้ใช้เวลาดีๆร่วมกันนะฮะ
ก็จะเห็น The Moment มากมายใน The Moment Sin นะคะ
ใช่ ฮะ
อ้าวแล้วเจไม่ได้ใช้เวลาดีๆร่วมกันเหรอ
ก็ได้ใช้ครับ
อ๋อแล้วเจไปทำยังไงอ่ะ
รอดู The Moment ภาคสามนะครับผม
อุ้ย
<laughs> เนี่ยทุกคน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คนนะฮะ นี่ทักไปเลยนะครับ ไอ ที วี นะฮะ ทักไปเลยขอด้วยครับ The Moment อี พี สาม เนี่ย ซี เอ็ม สาม เนี่ย
เป็นเจ็ตแบงค์นะครับเป็นค่ะ
เจ็ตแบงค์นะครับ The <laughs> ดูพวกคุณเหมือนวันนี้ถูกหวยเลยโอ๊ย
ก็เต็มไปด้วยเธอ
จริงๆผมไม่ได้ไลฟ์ ไอ จี มาแบบประมาณ สี่ห้า เดือนแล้วมั้ง
นานมาก
นานมาก แต่ว่าน้องกาดของน้องผมเนี่ยฮะไลฟ์ทุกวันเลยนะครับ
อ้าวไม่ใช่น้องตังเหรอ
อุ้ย
เออ น้องตังน้องตังพูดผิด ซีซั่นนี้จิมมี่ไลฟ์กาด อือหือ อือหือ เดี๋ยวเขาขอไดนาไมต์ไม่ใช่เหรอ
อืม
อ้าวเหรอ
และฉันไม่ต้องการใครอีกแล้ว
ไดนาไมต์ฟรี
Yes, is the moment since O S T, yes. You know what? The singer is here. That's the singer.
Right here right now.
โอ้ยลองหน่อยลองหน่อย
อะไรนะ
ลองหน่อย
ที่มันไม่ได้จบลงอยู่เพียงแค่นั้น
โอเค
เมื่อความรักบันดาลทุกอย่าง และไม่ลืมบันดาลเรื่องฉันกับเธอ No
โอ้ย
อู้ อู้อู้
แอปลิดแอปลิด
อู้
แอปลิด
อู้
อุ๊ย แมสร่วง
ไหนต่างลองสักท่อนสิต่าง
เออ
ต้องการอะไรก็ไม่รู้ เธอทำให้ชีวิตฉันมีจุดหมาย และฉันไม่ต้องการใคร
ไว้ดูแต่โมเมนต์ก่อนดีกว่า
อีกเล
นี่ มีคนบอกว่าขอเสียงเบสหน่อยฮะ
ย ที่ไม่เอา
โอ้โหจบแล้ว
<laughs> เอาไม่จบอย่างเงี้ย
จบแล้ว
เฮ้ยสองทุ่มแล้วนะทุกคนต้องไปดู The Moment กันแล้วนะ
The Moment นะครับทุกคนอย่าลืมนะฮะ
YouTube นะ
อย่าลืมนะครับ The Moment The Moment since อี พี one available on YouTube right now.
Now
You can watch you can watch this episode at uh, Star Hunter Star Hunter
เดี๋ยวขึ้นจมูกดูความเดี๋ยว
Studio
channel. Yes sir, on YouTube.
ยูทูบ ยูทูบ
ว่า
ฮะเสียงอะไรอ่ะ
ว่า
อยากฟังเสียงหูฟังไม่มีร้องแล้วเนี่ย
กำลังจะกลับแล้ว
อยากเห็นหน้าพี่เบนซ์เออพี่เบนซ์ไม่ได้อยู่ด้วยนะฮะอันนี้พี่แบงค์
ได้
เรียบร้อย
คิดถึงทุกคนเหมือนกันนะครับผม
มาสิ
ถ้า ถ้าใครคิดถึงผมนะฮะ
มามามา
หรือคิดถึงพวกเรา superboy นะครับ นี่เลย
เมามอยเมามอยโอเค
วันที่ห้ากันยานะครับอีกไม่กี่วันแล้วนะฮะ
เราคุยกัน เออ
The Moment Way to Vacation Concert เปิดขายบัตรวันที่ห้านะครับ
ใช่ครับ
รีบมาจับจองกันเยอะๆนะฮะ On the fifth อุ๊ย สวัสดีครับ พี่ไพ ซี เอฟ เหรอ <laughs> The Moment Way to Vacation Concert uh you you can buy the ticket on fifth September.
Princess
So if อะไรวะ ลงขายที่ไหนนะพี่ Worldwide
โวไว
Worldwide
โอเค Buy ticket, you can buy ticket The Moment Way to Vacation on worldwide
ดอทคอม
page worldwide
จบแล้ว
dot com
dot com.
ไม่สี่ร้อยว่ะ ยูทูบจะจบที่เท่าไหร่
Sin Challenge, yes. Excited for Gen Y series? Uh yeah, <laughs> we so excited too.
อ้าวแล้วได้ทำไมอ่ะ
ค่าบัตรเท่าไหร่ ค่าบัตรเท่าไหร่
ค่าบัตรมีอันนี้ไงที่เป็นราคาเท่าไหร่นะ
ก็
Special
ถ้า special เป็นเท่าไหร่สองพัน
ถ้า ถ้าเป็น Special วี ไอ พี นะฮะ ก็บัตร สองพัน นะครับผมมาดูในสตูได้เลยนะครับ
แล้วก็ อ่า
รับจำนวนจำกัด สามสิบ คนนะฮะ ส่วน ถ้าเป็นดูผ่านออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน Zoom
อืม
จะบัตรละ เก้าร้อย นะครับ It's Banky ปะ
ก็เปิดไว้เลยใช่ไหม
อืม
What you talking about? Sorry ครับพี่แอร์ sorry ครับ It's Banky ไม่เจอกันเลยนะเราอะฮะ I'm your Chinese fan. Oh, thank you, thank you. จุก พี่ไอทีวีนะครับ พี่ไอทีวีนะครับ ยังอยู่กับเราในไลฟ์นะครับผม ถ้าอยากมี The Moment Season สาม If you want if you want watching The Moment Season three you can request on I T V Yes
ไอทีวี
I T V
กูชอบกูชอบเอ็กเซนอ่ะเชื่อ
ที
ไปไหนแล้วครับ พี่แบงค์ เรารู้กัน เรารู้กัน ไปกินข้าว ไปกินข้าว
ได้เจนไลฟ์มาคนดูหายไปแล้วในโมเมนต์เนี่ย
มีถ่ายซีรีส์อีกเมื่อไหร่ นายมัสตาร์ดเอ่องำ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 อันนี้ยังไม่รู้เลยครับ ต้องรอดูคิวอีกทีนะฮะ
นี่ปีปีหน้าครับผม
Love you from Mexico โอเค โอเค ตอนนี้เราก็จะถึงร้านอาหารร้านหนึ่งแล้วนะครับผม
มึงก็พูดเถอะว่า
<laughs> ผมต้องบอกลาทุกคนไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ The Moment
ตอนนี้
Since อีพีหนึ่ง
ให้ไปดูเลย
ตอน
นะครับ
ตอนนี้
นี้ครึ่ง
ปล่อยแล้วนะครับ
พอ
เครื่องแล้วเนี่ย
ตอนนี้
ปิดไลฟ์แล้วไปดูเลย
เพิ่งลงนะฮะ
ปิดไลฟ์แล้วเข้าไปดูเลยเร็ว
จะจบแล้วเนี่ย
ใช่ครับผม Don't forget about The Moment since อี พี one live here
กด
right now at YouTube channel Star Hunter Studio.
Close live and open YouTube for what?
Okay, See ya. บอกลากันหน่อยครับทุกคน
Goodbye. Goodbye.
Goodbye แค่นี้เลยเหรอ
Goodbye. See you tomorrow.
โอเค tomorrow อ่ะ
さよなら
Oh, see you again.
ありがとうございます
โอ้โห
บอกน้ำต้องใส่ยูนาระอ้าเฮ้ยอะไรครับลูก
さよならเมื่อลาก่อน
ตกใจหมดเลย
เอาละครับทุกคนเจอกันครับผม
อะไรอะไร
Bye.
บาย
รถ